พี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนสุหมองสุบอลที่เก่านะครับ สำหรับที่มีนะครับช่องเพิ่มศักดิ์ไก่อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามของเฮานะครับสำหรับคลิปนี้กสิพาสำรวจราคางัวครับพี่น้อง สำรวจสำรวจราคางัวประจำวันที่หก ธันวาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกครับพี่น้องผม สำหรับเช้านี้ก็สิพาสำรวจพ่อแม่ลูกแม่เดี่ยวแม่สาวรวมไปถึงผู้พอพันธุ์นะครับ ราคาสิเป็นยังไงนั่นก็ขอฝากติดตามรับชมรับฟังราคาไปนำกันด้วยพี่น้องนะครับ พี่น้องเข้ามารับชมแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันนะครับและเพื่อที่จะไม่ได้พลาด คลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผมต่อไปไปฟังราคางัวนำกัน สวัสดีครับผม อันนี้เป็นคู่แม่ลูกปะครับ
แม่ลูกจ้ะ
คู่แม่ลูกด้วยครับลูกเป็นลูกของพ่อใดเนาะครับตัวนี้
อันนี้ เค เอฟ สามหนึ่งจ้ะ
ลูกเคฟสามหนึ่งหนาๆเลยพี่น้องนะครับ อู้ลูกเคฟงามดีนะครับ กล้ามเนื้อหลายด้วยครับผมตัวนี้ คุณน่ะ กล้ามเนื้อหลายแห้งดีนะครับ ประมาณลูกใดแล้วครับ
ลูกแรกจ้ะ
ลูกแรกด้วยครับผมพี่น้อง คู่แม่ลูกเขาเปิดราคาไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไว้สี่สิบเจ็ดจ้ะต่อรองได้
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดแยกก็แยก
แยก
ขายแต่แม่ก็ขายเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เอาไปคู่เลย สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องครับผม
ส่งฟรี
ส่งฟรี ทั่วภาคอีสาน บ้านเฮา นะครับผมสี่หมื่นเจ็ดหนึ่งนะครับพี่น้องผู้ที่ อยู่ ทางไกลทางไกลก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามขอซื้อได้นะครับ ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้รอดสี่สิบได้บ่
ถ้าหลอดก็ได้จ้ะ
รอดสี่สิบบ่ได้นะครับ ได้สี่สิบน้อยๆนะครับผม สุดท้ายนี้ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งหกเก้า
สองหนึ่งหกเก้านะครับผมสี่สิบเจ็ดได้พี่น้องนะครับสำหรับคมแรกนะครับ ลูกเป็นลูกเคฟสามหนึ่งนะครับหนาๆเลยนะครับผม ตัวนี้แหละครับผม
ครับผม ตัวนี้แม่ท้องครับ
แม่เดียวบ่ครับ แม่ท้อง
แม่นครับ
ผสมตัวได้ไว้เนาะครับผม
โคมโตครับผม
ผมตัวไว้แล้วด้วยครับแม่ดำเนาะดำบัก ดำเขาเอิ้นดำหยังล่ะเนี่ย
สี อั่น ผู้เฒ่าเอิ้นสีมุมบักตาล
สีมุมบักตาลเนาะ
แม่นครับ
ดำสีมุมบักตาลพี่น้องครับผมแต่บ่ดำหลาย
แม่นครับ
ดำ ดำเพราะรู้สึกว่าดำ
ดำแดง
ดำแดงดำดำแก้มแดงพี่น้อง นะครับความสูงก็สิอยู่ราวๆร้อยสามสิบได้เนาะ
ประมาณนี้ล่ะครับ
นะครับท้องได้จักเดือนแล้วครับผม
หกเดือนกว่าครับผม
หกเดือนกว่าเราเปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
สองหมื่นสี่พันครับ
สองหมื่นสี่พันบาทได้พี่น้องนะครับ เบอร์โทรนะครับผม
เบอร์เดียวกันครับ
เบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ บอกเบอร์ไอ้ได้บ่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสอง
หกสอง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
หนึ่งสี่สามครับ
หนึ่งสี่สามนะครับผม งัวเฮาอยู่ไสก่อนครับ
เพื่อสามารถครับผม
อยู่อาจสามารถนะครับ เอาขอพูดหลายๆครับผม งัวกระดิ่นน้อยนึงนะครับ
ช่วย
มาทางนี้เลยครับผม จับเขาอยู่นี่นะลูกของตัวใดครับผม
อ๋อตัวนี้ครับลูกสามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง งามๆเลยเนาะครับเนาะ ความสูงเท่าใดครับผม
ก็ร้อยสามหาบวกอยู่ครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ นี่เต็มเฟรมเลยพี่น้อง นะครับลำตัวยาวๆนะครับ เนื้อหนังย่นๆเลย นะครับผม กกหางกันง่ายเนาะครับเนาะ
ครับ
มีอยากให้พี่น้องมาเห็นกับตา ค่อยที่หูว่ามันงามส่ำใดแห้งถือแดดแห้งแดงคักนะครับตอนนี้ครับ
แม่นครับ
ปื๊ดคุณน่ะ ลิงกับชิตีนะครับ ไร้ตำหนิเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
โอ้ ราคาครับผม
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าหนึ่งเนื้อครับผมพี่น้องครับ
ครับ
ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ
คุณนะครับหน้าตาดีหัวโลนเฮ็ดแล้วนะครับแผ่นหลังก็ตรง
แม่นครับ
นะครับผมสี่หมื่นห้าฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สามสองศูนย์ศูนย์ครับ
สามสองศูนย์ศูนย์
ครับ
นะครับผมเสียมึงทั้งไทยเลยพี่น้องครับ คุณนะครับ ไทยหนาดีครับ ตัวต่อมานี่แหละครับผม
ตัวนี้ห้องไว้สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้านะครับผมนี่ตัวนี้สามหมื่นเก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
ยกชุดนี้เลยก็ได้เนาะ
ครับได้ครับ
ชุดตั้งฟาร์มนะครับ เอานี่แหละครับพี่น้องสามหมื่นเก้านะครับ กับสี่หมื่นห้านะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม พ่อพันธุ์เป็นบ่ครับ
ครับครับ
พอของพ่อบ่ครับผม
ใช่ครับ
พ่อพันธุ์เป็นของพ่อบ่ครับ
แม่นไหมครับผม
โอ้ลูกของตัวใดเนาะครับผม
โอ้ยมัน
สายหู
ใช่ครับ
สมได้ไปครับ
สมได้แล้วครับสมได้แล้ว
โอ้สมได้แล้วจักปีแล้วเนาะครับผม
สามปีกว่าแล้วครับ
สามปีกว่าแล้วเด้อพี่น้องความสูงอยู่ร้อยเท่าใดครับ ความสูงเขาอยู่ร้อยเท่าใดครับ
ร้อยร้อย ร้อยห้าสิบกว่าอยู่หรอก
ร้อยห้าสิบบวกเด้อครับพี่น้องนะครับเป็นยังไงครับผลงานครับ ออกไปผลงาน
ออกออกแล้วครับให้ลูก
มีลูกมีลูกจักตัวแล้ว
ให้ลูก สามตัวครับ
สามตัวแล้วเด้อครับพี่น้องเป็นยังไงครับแดงดีป่ะครับ
ครับสีเข้มดีครับ
สีเข้มดีเนาะครับเนาะ
สีเข้มดี
มือนี้ก็สิเอามาแบ่งพี่น้องเนาะครับ
ให้ลูกดี ครับครับครับ
ราคาหลายเป็นไดเนาะครับผม
ราคานี่ สามสามสิบ สามสิบกว่าสามสิบหกแหละครับ
สามสิบหกนะครับเปิดไว้สามหมื่นหกพันบาท
ครับงาน
ราคาต่อรองได้นะครับ
ครับต่อรองเลย
ลำตัวยาวดีเด้อพี่น้องพอดีหา พ่อพันธุ์ไปไว้คอกไว้ฟาร์มนะครับ
งานครับงาน
ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาพ่อได้เนาะครับเนาะ
ครับครับได้ครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อไปนะครับผม
เบอร์เบอร์ เบอร์ ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์
เก้าศูนย์แปดศูนย์
เก้าศูนย์แปดศูนย์
ครับ
นะครับผม
ครับ
เป็นห้อย พ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้พ่อพันธุ์นะครับ โอ้บ่มีหม่องยางเลยพี่น้องมื้อนี้ งัวหลายแฮงครับพี่น้องครับ งัวหลายแฮงนะครับ ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์คือกันเนาะครับเนาะ ไอ้ ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์คือกันเด้อครับ ลูกของตัวใดเนาะครับนี่
เออบ่รู้หัวผม
แม่นบ่
แม่น
โอ้ นี่แหละครับ หัวโลนทำหัวโลนเฮ็ดมาแล้วเนาะครับเนาะ
เฮ็ดหัวโล้นเฮ็ดเขาครับ
หัวโลนเฮ็ดเขาด้วยพี่น้องนะครับ
ครับ
ลำโตยาวดีแยกลูกออกไปแล้วบ่ครับ
แยกลูกแล้วครับ
แยกลูกออกไปแล้วเด้อครับผม
ครับ
แม่เขาเป็นแม่สายใดครับตัวนี้
ตัวนี้บ่รู้ประวัติครับ
บ่รู้ประวัติเนาะครับเนาะแต่ว่าลำโตยาวดีสำหรับที่เป็นแม่บอกได้นะครับผม
ครับผม ครับ ได้
เปิดราคาไว้หลายเป็นใดเนาะครับผม
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ
ต่อรองได้ครับ
ผู้ใดมีเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาทได้งัวตัวบักใหญ่ไปเลี้ยงเลยนะครับผม
<laughs> ครับผม ราคาถูก ๆ ครับ
ทับท้องเขาไปอีกก็ อัพราคาก็เป็น หกหมื่น เจ็ดหมื่น ไปพุ่นแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม อ้าย
โอ้ย นะครับ
ใหญ่ครับ
สำหรับพี่น้องผู้ที่มีที่มีทางมี พื้นที่หลายๆสำหรับเลี้ยงงัวนะครับกับ มาเลี้ยงมึงเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับช่วงนี้ครับงัวราคากำลังถูกเนาะครับเนาะ
ครับผม
สี่หมื่นห้าพัน
ครับอ้าย
ราคาต่อรองได้เด้อครับผม
ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกสาม ครับ
ศูนย์หกสาม
หกหกศูนย์
หกหกศูนย์
สี่สามเก้าสอง ครับ
สี่สามเก้าสอง
ครับผม
นะครับผม คุณน่ะฝากไงครับ กินอาหารเก่งป่ะครับ
ก็กินแหน่ครับ
แน่เด้อครับผม
ครับ
เลี้ยงอิงหลักธรรมชาติเนาะ
ครับผมธรรมชาติ
ผมกินหญ้ากินฟางเลยเนาะครับ
ครับผม กินได้ครับ
กินได้เรียบร้อยเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม
ครับอ้าย
แม่สาวงามๆก็มีนะครับ แม่สาวงามๆของลุงหนวดนี่ก็มีนี่ นี่นี่นี่แม่น โอ้มื้อนี้บ่มีเนาะครับนี่แม่สาวจังซี่ งามดีนะครับ อุ้ยงัวควายหลายครับพี่น้องครับ ดำอมน้ำตาลก็มีนะครับ แม่ลูกแม่ลูกจังสี่ก็มี โอ้ยพุ่นน่ะอ่อนซ้อนงัวคัก หลายคักพี่น้อง แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับแม่นแม่ลูกครับ
แม่ลูกราคาเป็นจังไดครับผม
เปิดไว้สามหมื่นสองครับผม
สามสิบสองเด้อพี่น้องนี่ แม่แดงลูกขาวเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับพอบ้านบ้าน
พอบ้านบ้าน
ลูกแรกครับ ลูกแรก
สามสิบสอง
แม่นครับต่อได้ครับต่อได้
ฟัง ฟังราคาบ่ผิดแท้ๆล่ะพี่น้องครับเปิดไว้สามหมื่นสองพันบาท
โคมนี่ครับ โคมนี้ โคมนี่เปิดไว้สามสิบสี่ครับ แม่รุ่นท้องครับ
โคมนี่เปิดไว้สามหมื่นสี่พันบาท
แม่รุ่นท้องครับเสื่องไว้แล้วโคมนี่ครับ
แม่รุ่นทองเซิ่งไว้แล้วสามหมื่นสองพันบาท
สามหมื่นสี่ครับโคมนี่
สามหมื่นสี่พันบาทนะครับผมราคากับที่ต่อรองได้อยู่
อ่า ครับต่อรองได้ครับทุกโคมครับผม
อืมว่าเขาอยู่ไสก่อนครับผม
ว่าอยู่นี่แหละครับอยู่สารคามนี่แหละครับ
อยู่สารคามกำลังเป็นตะเลียงนะครับผมเอาไปปล่อยใส่อันต่อเฟียงเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับแม่น
ปล่อยไปเลยนี่
ปล่อยไปเลยเลี้ยงกินน้ำกันแตกเบิ่นๆแหละครับง้อน้อย
เอ้ยแมนอยู่ครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสามสี่
หกสามสี่
เก้าแปดสามศูนย์
เก้าแปดสามศูนย์
ครับหอยวันสารคามนี่แหละครับ
หอยวันสารคามเด้อครับผม
ต่อรองกันได้บ่ไก่ก็ส่งให้กันได้อยู่ครับมีรถครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับโชคหมานเด้อไอเด้อ
ครับ
มาทางนี้ครับบาทนี้ อันนี้กับแมนอันนี้กับแมนเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ตัวนี้จ้ะ
โอ้นี่ มี ได้จักมือแล้วเนาะครับเนี่ย
สิบห้ามื้อจ้ะ
ได้สิบห้ามือเนาะครับลูกตัวแม่เนาะ
จ้ะ
นี่แหละครับลูกแม่เขาอะ คู่แม่ลูกนี่หลายปานใดครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าค่ะ
หมื่นเจ็ดพันห้า
แม่น
นะครับผมแม่นหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
แม่ลูกหมื่นเจ็ดพันห้า
นี่เด้อพี่น้องเห็นแล้วครับแม่ลูกหมื่นเจ็ดพันห้าตา มานึกเอาไปแม่
ต่อรองได้อีกเด้ออีพ่อ
หมื่นเจ็ดพันห้าพี่น้องครับผม แม่นมาเนาะบาทนี่
ไปเลี้ยงแน่พ่อ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทพี่น้องครับผม มาเอาไปเล่มหญ้านะครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าเก้าแปด
เก้าห้าเก้าแปดนะครับผม นี่นะครับผมพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ของช่องเพิ่มศักดิ์ Channel นะครับ ผู้ที่เขามารับชมคลิปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันนะครับมื้อนี้ผมสิมาพามามึงงัวหลักหมื่นเนาะครับเนาะงัวหลักหมื่นเนี่ยครับเจ้าของเพิ่นมื้อนี้เพิ่นอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับมือที่ถ่ายทำอยู่นี่ก็คือ ตรงกับวันที่หกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ต่อไปผมสิไปพาไปฟังราคางัวตัวนี้นะครับ คู่แม่ลูกนะครับลูกตัวแม่ย่างดีได้สิบห้ามือแล้วนะครับ เปิดราคาไปเท่าใดก็ครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าค่ะ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทพี่น้องนะครับผม นี่ ผู้ใดมีเงินหมื่นเอาไปเลยครับนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท นะครับผม เอาฝากเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าเก้าแปด
เก้าห้าเก้าแปดพี่น้องครับผม สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงหลักหมื่นนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม
ของของเจ้ามาลง
แม่เขานมไทยน้อยนึงนะครับ อ่าขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้เอ้ยอีอีโหแกเขา
ไปอย่างงี้
หกสิบห้า ค่ะใช้งานเพิ่น พอพันธุ์บ่ครับตัวนี้ครับ
ครับผม
โอ้ มามึงพอพันธุ์กันพี่น้อง ลูกของตัวใดเนาะครับตัวนี้
กาเลตครับ
ลูกกาเล็ต กาเล็ตนะครับเม็ดสีมาเต็มเลยนะครับผมเห็ดเขาแล้ว นะครับผม กาเล็ตนะครับ อุ้ยกระถูขาเงี้ยครับเนื้อเนื้อหนังหนาย่นๆเลยนะครับผมกาเล็ต
งัวได้ปีหนึ่งพอดีครับ
ลูก ได้ปีหนึ่งพอดีนะครับผม ราคาหลายไปไหนครับ
เปิดไปสี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองพันบาท นะครับผมเปิดไว้สี่หมื่นสองพันบาทนะครับตัวนี้ นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากได้พอพันธุ์นะครับ ไปเขาคอเขาฟาร์มคุ้มฝูงไว้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามา รับชมได้นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
สองเจ็ดห้าสี่ครับ
สองสอง
สองเจ็ดห้าสี่
สองเจ็ดห้าสี่บอกเบอร์โทรไหมนะครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
สองเจ็ดห้าสี่ครับ
สองเจ็ดห้าสี่
ครับ
นะครับ นี่นะครับอนาคตพอพันเลยนะครับสูงแล้วเล่าร้อยสามสิบห้าบวกแล้วพี่น้อง นะครับ
วัดเราได้ร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดแล้วนะครับ โอ้ยงัวมันดินแห้งมือนี่ งัวดินงัวดินงัวดิน
มันส่วนกัน
ว้ายถอยเฮาถอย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  ถอยก่อนหรอครับผม อันตรายอันตราย <laughs> ใช่แล้วครับพ่อแม่ครับ
ของแม่นี่จ้า
ของแม่นี่เนาะ นี่แม่นางบอกครับหรือแม่ท้อง
ค่ะแม่นั่นแม่นาง
แม่นางนะครับสูงราวๆร้อยสามสิบสี่สิบ
แม่น
นะครับ
แขวน้อยอยู่เด้อจ้าแขวน้อย
แถวน้อยอยู่บ่ทันได้สมเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นบ่ทัน
บ่ทันแม่บ่ทันได้ผสมกระดูกแข้งขาใหญ่หนัง
ฮู้เด้อค่ะฮู้ขาเล็บงาม
หูหนังหนาๆย่นๆกระดูกแข้งขาก้อยเล็บ
หนังหนาขาใหญ่ๆบายได้หมด
บ่มีปัญหา บายได้รูปได้เนาะครับเนาะ นะครับ
ใหญ่หนาค่ะ
ไงหนาดีนะครับผม คุณน่ะหนังหนาย่นเลย
เลี้ยงง่าย
นะครับ เชียงเลี้ยงง่าย นะครับ เครื่องดำด้วยครับผม กระดูกแข้งขาใหญ่ๆเลยนะครับ
หญ้ากินเฟี้ยงกินเฟี้ยงดีกินหญ้าดี
เอาไปกินหญ้ากินเฟียงเวลาตัดเกี่ยวเขาแล้วเนาะครับแม่
จ้ะ
นะครับเปิดราคาเวลาเป็นไงครับผม
สี่สิบห้าจ้ะ
สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ เอาฝากเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสองแปดหก
ห้าสองแปดหก
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ดนะครับผมชื่อแม่ยังก็ครับ
แม่นางค่ะอำเภอพลนะคะ
ชื่อแม่ ชื่อแม่นางอำเภอพ้นนะครับผม
สี่สิบห้าจ้ะ
สี่หมื่นห้าพันบาท
แม่สาวแขวน้อยอยู่จ้ะบ้านผสม
คือเรื่องอาชีพดีนะครับไม่มีปัญหา
หนาค่ะแม่นสิดีนมงาม
มันเดือนแล้วครับ สี่หมื่นเก้า
ตัวนี้แหละครับ
แม่นี่มันสิเข้าหกเดือนแล้วครับ
ม่านที่เขาหกเดือนแล้วผสมตัวใดไปครับผม
ผสมไอ้ เค หกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดนะครับ
ครับกาเลต
กาเลต เค เอฟ หกแปด ได้พี่น้องนะครับ ความสูงเขาก็สิอยู่ราวๆร้อยห้าสิบบวกไปแล้วพี่น้อง
ร้อยห้าสิบบวกครับผมวัดแล้ว
ลูกตัวที่ใดครับผมในท้อง
ลูกสองในท้องครับ
ลูกตัวที่สองในท้องเนาะ
แม่นครับ
นะครับผม เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ แม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ผสมเรียบร้อยแล้ว พี่น้องก็เอาไปพัฒนาต่อ
ครับผม
เลี้ยงหญ้าพอถึงเวลาออกลูกอย่างเดียวนะครับ
แม่นครับผม
เปิดราคาไปสี่หมื่นเก้า
ครับผม
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดหกหนึ่งสอง
เจ็ดหกหนึ่งสอง
ครับผม
นะครับผม ตัวเขาอันนี้แหละครับ เขาโบนนี่แหละ
ครับวัวทองสามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามสมไปครับ
สมแล้วครับได้หาเดือนแล้วครับ
สมหาเดือนแล้วสม สมตัวใดไปครับผม
ผมว่าไอ้พอพันอยู่บ้านไหมครับ
สมพอพันธุ์อยู่บ้านพอคุ้มฝูงเนาะ
แม่นครับ
คุณน่ะพี่น้องโอ้ใหญ่ดีขึ้นกัน
ราคาพันสมราคาพันครับ
ครับ สามหมื่นสาม
ครับ
นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
หกหกห้าศูนย์
หกหกห้าศูนย์ ครับ สวัสดีครับผม เป็นคู่แม่ลูกไว้
แม่ลูกครับผม
คู่แม่ลูกเด้อครับผม
ครับผม
นี่คู่แม่ลูกแดงๆนะครับ
แม่ก็ทับแล้วล่ะ
ลูกเป็นลูกของไผครับตัวนี้
ซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ
ใบหลอดครบ
แม่ใบหลอดครบนะครับ
แม่นครับ
เม็ดสีมาเต็มแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
แม่กับผสมอีกแล้ว
ผสมได้ที่เขาเดือนแล้วครับ
แม่ผสมตัวใดไปอีกครับ
เลือดร้อยครบโตครับผม
เรียบร้อยครบตัวด้วยพี่น้องครับ คู่แม่ลูกเปิดราคาหลายไปไหนครับ
เปิดไปหกหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
หกหมื่นกับอีกเจ็ดพันบาทพี่น้องครับ
ลูกคนกันหนังหลายๆ
ลูกหนังหนังลูกหนังหนาๆย่นๆเลยล่ะครับผม
ซีไว้ครับ
คุณน่ะของแท้พี่น้อง
ลูกสอง ลูกสองในท้อง
ลูกที่สองในท้องแล้วนะครับ
ครับผม
เอา
ถามมันติดเด้
เปิดราคาไปสี่หมื่นเก้า
หกหมื่นเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ด
ครับผม
ดูฟังราคาหกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับคู่แม่ลูกแยกวะครับ
ครับผมแม่ลูก แยกเลยครับ
แยกก็แยกเด้อครับพี่น้อง
ครับผมโทรมาเลยครับ
โทรมาเลยก็ได้เอาแต่ลูกก็ได้เอาแต่แม่ก็ได้นะครับ
ครับผม
ยกคู่เลยก็ได้
ครับผม
นะครับผมมีบริการรับส่ง
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเท่านี้ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ บริการรับส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาต่อรองได้นะครับ
ครับผม ครับผม
ฟาร์มที่ตั้งฟาร์มอยู่ไสก็ครับผม
อยู่บ้านโขนี่ครับ
อยู่บ้านขวาวด้วยพี่น้อง
ครับ
สามารถเข้ามารับชมตัวจริงก็ได้นะครับ
นะครับ
หรือ add ไลน์ส่งรูปส่งไลน์ให้กันมึงอีกมิติหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ได้ครับ ครับศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สามสาม
หนึ่งสี่สามสาม
สี่สองเก้า
สี่สองเก้า
ครับผม
นะครับผมซื้อห้อยยังก็ครับผม
ห้อยอูครับ ห้อยอูครับ
ห้อยอุนะ
ห้อยอูสารคามเนี่ยครับ
ห้อยอุสารคามด้วยพี่น้องนะครับ ราคางัวบ่ทันได้ขยับเลยนะครับ ตอนนี้ครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีพื้นที่หลายๆก็มาจับจ่ายซื้อขายเอาไปเลี้ยง
ไปเตาไปเลี้ยงครับ ผมนี่
นะครับ เป็นเอาไปเลี้ยงเพราะอันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต
เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับ ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกมีใบมีหลอดครับครบ
นะครับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เอกสารใบหลอดครบ
ครับผม
นะครับ สำหรับราคางัวพอสังเขปนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับทั้งช่องเพิ่มศักดิ์ก็ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ เข้ามารับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์ในการขายนะครับ ผมจะอัปเดต ราคางัวที่ว่ามันเป็นปัจจุบันนะครับ ทุกสัปดาห์ให้พี่น้องได้รับฟังรับชมราคาไปนำกันนะครับ พี่น้องก็จะได้เปรียบเทียบราคางัวราคาควายอยู่กับคอกอยู่ฟาร์มเจ้าของ ถูกนะครับ ว่าสิประเมินราคาเท่าใดจังใดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอำลาพาจากกันเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ